สวัสดีครับวันนี้นะครับผมก็จะมารีวิว ตู้ลำโพง วอเทค นะครับ ตัวนี้เป็นตู้ขนาด 18 นิ้วนะครับ รุ่น WT 181 นะครับ ตัวนี้เป็นตู้ใหม่ป้ายแดงนะครับ เพิ่งแกะกล่องออกมา สั่งมาให้ลูกค้านะครับ มีโอกาสได้ลองเสียงพอดีครับ 4 ใบ นี่นะครับเขาก็จะแพ็คกล่องมาแบบนี้นะ แพ็คมาอย่างดีนะครับ นัดลองเสียงได้แล้ว เดี๋ยวจะพามาฟังเสียงกันนะครับ งานเขาสวยมากนะครับตะแกรงอะไรก็ สวยงามไปหมดนะครับ
วันนี้ขอบคุณทีมงานเจ้าภาพใหญ่ใจดีของเราด้วยนะคะ ลมเอ้ยลม ลมหนาวพัดพงเขา ลมเหนือพัดมาเบาเบาแต่ความเหงาเข้าเต็มห้องใจ บ่เคยลืมมากะทิน ถึงกินสตอพักใหญ่ ยามกินมาสตอเทื่อใด ก็คิดใส่มากะทินมันเฮา ลมวอยวอยใจล่องลอยวาเว คิดฮอดบ้านเฮาแท้เด คิดเด คิดฮอดผู้บ่าวจากกันวันออกพรรษา
ด้านหลังแทบไม่มีเสียงเลยนะครับ เงียบมากครับ
สิคืนบ้านเฮา ไปนั่งเบิ่งบุญส่งเฮือมองเก่า บอกสองเฮานัดกันเมืองมา ยังอายสั่นยังดังก้องอยู่วอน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 หัวใจเสื่องห่วงหาอาวรณ์ยามนอนก็กอดหมอนแทนนายบ่เคยลืมมากะทิน ถึงกินสตอบักใหญ่
เยี่ยม
ยามกินมาสตอเทื่อใด ก็คิดใส่มากะทินบ้านเฮา
power ที่ใช้ร้องนะครับ ของ เบนซ์ 1,200 วัตต์คูณ4
คนหมู่เบาเอาใจ สั่งให้รอคงบ่ไกล สิบ่ยังเด้ผู้บ่าว อดใจรออีกจักปี ถึงปีนี้กันแล้วฟ้าปีสิมาจะพอกันน้อง น้องสิตาวคือ กะทิน
โอเคนะครับ ทดลองเสียงกันแล้วก็ถึงกับ ชอบกันเลยนะครับ ตู้สวยแล้วก็เสียงดีมากนะครับ ใบละ 12,500 บาทนะครับสำหรับใครที่สนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ สวัสดีครับ